คุณผู้ชมคะดิฉันรู้สึกว่าวันนี้ดิฉันสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วไม่น่าเชื่อเลยนี่คือเป็นงานฝีมือของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มถักสานตำบลวังวน ที่นี่เขายังมีของดีอีกหลากหลายเลยละค่ะ วันนี้จะมาโปรโมทในรายการของเรากันนะคะ ผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณพี่บุญถึงดอนผิวพันธ์ค่ะ ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ถักสานสตรีตำบลวังวน ท่านที่สองนะคะ คุณพันทิพย์อยู่ทิพย์ค่ะ ครูกศนตำบลวังวนอยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับตัดภาพมา
โอ้โห
ค่ะ
ภาพแรกเห็นคุณสิรินาถใหญ่ขนาดนั้นแล้ว
เป็นไงล่ะ
ผมใหญ่กว่านะฮะ
โอ้โห คือสู้กันมากค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่บุญถึงเล่าถึงความเป็นมาเป็นไปของกลุ่มเราก่อน
ครับ
ว่ากลุ่มของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงเชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเกษตรเอ๋ยก่อนนะคะที่นำกลุ่มของเรามาได้มาออก
ค่ะ
อืมอืม
รายการ
ครับ
ก็ความเป็นมาของกลุ่มอะค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยจะเป็น อ่ากศนค่ะ
ครับผม
เข้าไปฝึกอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้าน
อ่า อ่าครับ
กลุ่มแม่บ้านแล้วก็ตอนแรกจะเข้าไปฝึกจะเป็นเชือกป่านมัดฟางก่อน
แบบไหนนะฮะ
อืม
แบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช่ค่ะ
นี่เลย
โอ้โหเดี๋ยวนะเข้าไปฝึกตัวแรกเนี่ยทำไมทำไมดูยากจัง
อันนี้เป็นตัวแรกตัวแรกก็ยากเลย
ก็
คุณค
<laughs>
ก็เป็นลักษณะของว่าเราอ่าเราเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันโอกาสในการทำการตลาดมันเป็นไปได้ก็ขายได้
รูคุณครูฮะ อ่า
แล้วประกอบกับในตำบลนะคะอ่าผู้พี่เขามีฝีมือ
อืมอืม
สตรีในตำบลมี
อืม
ครับ
ฝีมือในเรื่องการถักสานค่ะ
ค่ะ แสดงว่าครูตู่เห็นแวว
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าไปบรรจุนั้นในปีประมาณ
อ่า
ห้าหก
ครับผม
ก็ก็เลยเอ่อเก็บข้อมูลค่ะ เก็บข้อมูลทำในเรื่องของอ่ะตรวจสอบสภาพปัญหาความต้องการ
อืม
แล้วก็เอามาส่งเสริม
อืม อ่า
ค่ะ แล้วพอส่งเสริมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ค่ะ
มีผู้ฝึกตอนแรกค่ะ ยี่สิบ ท่านค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วต่อมาก็เพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆ
ผมถามพี่นิดหนึ่งฮะ ตอนที่คุณครูเขาเนี่ยบอกว่าอ่ะจะมาสอนการจักสานนะ และเนี่ยเอาตัวอย่างแบบเนี้ยแบบเห็นแล้วครั้งแรกเป็นยังไงเราคิดยังไงบ้างตอนแรก
เอ่อใบเดียวคือใบเดียวไม่ต่อแล้วค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นความคิดเมื่อตอนนั้นนะ
อันนี้ คือความในใจนะตอนนั้นว่าโอ้โห
เออตอนนั้น ตอนนั้น
ยากขนาดนี้คุณอ่ะคุณดูในกล้องนะ คุณจะเห็นความละเอียดคือความปาณีตมากกับใบนี้นะฮะ
คือละเอียดมาก
ใบเดียวเนี่ย ฉันไม่ต่อแล้วแน่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วต่อมาจนมีทุกวันนี้ได้ยังไงพี่บุญถึง
ก็คือว่าเราทำใบแรกเลย ก็ได้ไปออกบูธที่อำเภอค่ะ
โอ
ๆอืม ครั้บ
ใบแรกที่เราฝึก
แล้วเป็นยังไง
ขายได้ค่ะ
โอ้โห
โอ
พอ้ขายได้ต่อเลย
ขายได้
ต่อเลยค่ะ
ทีนี้
ใช่ค่ะ
ทำแบบต่อไปเรื่อยเลยค่ะ
แล้วมีออเดอร์มาเยอะมากสั่ง
มีออเดอร์มาแบบ
อืม
แบบล้นมือทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเลยค่ะ
อ่าอ่า
นะคะ
โอ้โห แล้วดิฉันชอบความ create ของกลุ่มนี้คุณพิพัฒน์นี่นอกจากหมวกที่เราสองคนใส่อยู่นะคะ ผลิตภัณฑ์เขาดีทุกตัว ถามหมวกก่อนเลย นี่มันเริ่มคิดได้ยังไงคะ คิดได้ยังไง
อ๋อเริ่มแรกจะเป็นแบบนี้ก่อน
เล็กๆก่อน
อ่านี่
แบบนี้
อืม
นะฮะแบบนี้แบบนี้อ่ะ
ก่อนก็คือก็จะเป็นหมวกชาวนาใส่ไปทำ
อ่ะธรรมดา
นี่นะครับ
นาธรรมดาอะไร
อาจจะ
แต่เราไม่อยาก
ทีนี้
นี่นะฮะ
ธรรมดาละ
ใช่ทีนี้เราอยากไม่ธรรมดาเราก็มาพัฒนาเป็นเดคูพาด
เด็กครูผ่าตอนนั้นฮิต
เพิ่ม
อ่า
มากใช
ลายเพิ่มลายค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้
่
เพิ่มมูลค่าด้วย
เอ๊ะเรา เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะทำอะไรให้มันเป็นแบบ
อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ตัวท็อปของในหมู่บ้านนะคะ
อ่านี่นะฮะ
ค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมอ่ะผมเปรียบเทียบให้
ใช่ค่ะ อ่า
จากตอนแรกก็คือทำเป็นหมวกสานธรรมดาแบบนี้ก่อน
ธรรมดา
อือหือ
นะฮะที่ชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยใช้กันนะฮะจากนั้นมาพัฒนาเป็นรูปแบบแบบนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
เดคู
เดคูพา
เดคูพาดเนี่ยฮะก็คือว่ามีลวดลายมากยิ่งขึ้นแถมคุณผู้ชม
พาด ใช่ค่ะ
นี่ฮะแค่เพียงแค่นี้ก็สามารถต่อยอดแล้วนะดูสองใบนี้เนี่ยมูลค่าเนี่ยต่างกันเลย
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็พัฒนามาเป็นหมวก
นะฮะอ่า
พัฒนาคือว่าไอ
กระด้ง
หมวกกระด้งคือสอง
ตัวนี้คือเราทำเป็นตัว
ใช่เราเรียก
เรียกว่าหมวกกระด้ง
ท็อปของตำบลวังวนค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอ
อ๋อ
เพราะว่าจะมีที่เดียวในตำบลวังวน
กว่า ใส่ไปแล้วเนาะเวลานั้นเขาบอกว่าแทนร่ม
แทนล่ม
เอาแทนล่มเลยได้อยู่แล้วฮะแทน
แทนร่ม
จริง
ล่มนะฮะไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาแทนเขาเรียกว่านะไอ้โมงว่าในเวลาใส่กัน
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยแทนได้เลยฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ยังถ่ายรูปได้ค่ะพี่พัฒน์ถ้าใส่โม่งอ่ะมันปิดหน้าเรา
ไม่ใช่ขนาดนี้ อ่า
แต่อย่างเงี้ยคือเปิดหน้าสวยๆให้เห็นเลยว่า เออ หมวกของฉันนะเป็นประมาณนี้ทำมาตอนแรกคนคนเขาให้การตอบรับยังไงบ้างเขาเก็ตกับหมวกของเราไหม
ชอบมากขายดี
ขายดีมากค่ะ
โอ้ขายดี
มาก
ที่นี่แดดแรงด้วย
อ่าเคยเอาที่เอาไปโชว์ที่ผลิตภัณฑ์อ่า โอ โอ ซี ซี ของกศนนะคะ
ค่ะ
ครับ
พวกเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยเขามาขอ
บ้านดิฉัน
ซื้อ อ่าขอซื้อไปเยอะมาก
ซื้อค่ะส่ง
อืม
ถ้า
ไปค่ะ
ส่งไม่ทันนะคะออเดอร์วันนั้นประมาณสิบยี่สิบลูก
โอ
โอ้โห
้
ช่วงนั้นนะคะเออ
ขายดีมาก
แสดงว่าตั้งแต่ตอนนั้นมานับจากใบนี้เอาจริงๆก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะเหมือนว่าคุณครูเนี่ยคิดมาแล้วว่าให้เจองานยากก่อน
ใช่
จากนั้นมาเนี่ยพอเจองานยากงานยากฉันทำได้ใบอื่นฉันทำได้แน่นอนใช่
จริง
ใช่
ไหม
เป็นกุศโลบายครัวเนาะแม่พิมพ์ของชาติอะคุณก็อย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
แหละ
อืม
ผม
เห็นพวกพี่เขามีฝีมือจริงๆค่ะกลุ่มสตรีตำบลวังวนเนี่ยทุกคนมีฝีมือในการเรื่องถักสานจริงๆ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
เราสามารถอ่าเวลาเราไปก็เชือกป่านเสร็จก็จะไปเส้นพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะอันอันไหนคือเส้นเส้นพลาสติก
อ่ะโชว์เลยค่ะ
พลาสติกก็จะมีด้านโน้น
นะครับ
นู่นค่ะ
อ่าคุณผู้ชม
ค่ะอยู่ด้านโน้นค่ะลายสามมิตินั่นแหละ
ลายสามมิติลายกรอบ
เส้นพลาสติกนี่
ค่ะ
อ่า
นะฮะอยู่
อืม
พลาสติก
ด้านข้างของเรานะครับเดี๋ยวให้กล้องเนี่ยตัดจับกันไปนะครับอ่านเนี่ย
แล้วก็ อ่าใช่
ฝั่งนี้
นะฮะ
ค่ะ
นะคะ
อ่านนี้ครับคุณแม่ยืนอยู่คุณแม่อันไหนครับเส้นพลาสติก
โชว์เลยค่
อันนี
คืออันนี้คุณแม่หยิบมา
ะ
้
โชว์ได้เลยนะครับ
อ่า
นี่อันนี้คือเส้นพลาสติกนะครับก็ต่อยอดกันมา
ต่อยอดกัน
ใช่
ครับผม
มาแล้วก็จะมาเป็นล่าสุดนี้ก็จะเป็นอ่าหวายเทียมค่ะ
เป็นหวายเทียม
หวายเทียมด้านนี้ด้วยใช่ไหมฮะข้างๆกัน
ใช่
ใช่
นี้อ่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่หยิบหวายเทียมขึ้นมาเลยครับนี่พรีเซนเตอร์ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
นะฮะหวายเทียมนะฮะ
ยิ้มสวย
นี่นะครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนเริ่มฝึกใหม่ๆหนึ่งวันถักได้กี่กี่ลูก
ได้แค่ก้นยังไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้โห คือหนึ่งลูกประมาณเดือนหนึ่งประมาณนี้
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อ่า
โอ้โห แล้วปัจจุบันล่ะคะ
ปัจจุบันก็สามวัน
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวนะสามวัน
สามวันหนึ่งลูก
คือ
ใช่ค่ะ
ต่อคนหนึ่งคน
เออ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมือมือเป็นยังไงฮะส skill ของมือ
ด้านด้านเลยค่ะ
คือแป๊บเดียวทำเสร็จเลย แล้วกลุ่มของเขาเนี่ยมีเยอะด้วย ปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกในกลุ่มประมาณกี่คนคะ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ต้องขยายกลุ่มเพิ่มแล้วนะปาคุณพิพัฒน์เราไปสมัครกัน
นี่นะฮะแล้วเขาก็ยังได้มีรางวัลการันตีต่างๆมาด้วยนะครับอ่ารางวัลที่เราเอามาโชว์กันในวันนี้คืออะไรอย่างไรกันบ้างครับเป็นการรับรองอะไรอย่างไรบ้าง
ได้ค่ะ เอ่อไอจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นี่รางวัลด้านข้างนะคะ
คือ ตะกร้าเชือกมัดฟางก็คือจะได้รางวัลโอท็อปสามดาว
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็
ผลงานชิ้นแรกของเราได้รางวัลรางวัลเลยอะ
ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
เดคูพาดค่ะ
อ่า
หมวกเบภูผาจะ
คูพาดก็
ครับผม
ได้รับรางวัลสามดาวเหมือนกันค่ะโอ
สามดาวโอท็อปสามดาว
โอท็อปสามดาว
ท็อปสามดาว
แล้ว
นะครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้จะได้รับเอ่อ
รับรองผลิตภัณฑ์
รับรองผลิตภัณฑ์ม
ครับ
ม
ผชค่ะ
มพช
ของอุตสาหกรรมจังหวัด
อ่า
ค่ะ
โอ้โห
มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ
ครับผม อืมอืมอืม
ค่ะ
เขาไม่ธรรมดานะเขามีรางวัลกา
ค่ะ
เขามีการรับรองนะเพราะว่าทำไมคุณผู้ชมที่ผมบอกนะนะว่าสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยคือมันดูความละเอียดดูความแข็งแรงเนี่ยคือเหมือนไม่ได้ทำมาจากใช้มือทำมาเหมือน
รันตีหมดเลยนะ
ค่ะ
อ่า
แบบเป็นเครื่องจักรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะมันสวยและเป๊ะทุกใบจริง
ใช่ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแต่ละผลิตภัณฑ์กันบ้างว่าปกติแล้วเนี่ยคนซื้อกันไปเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรกันบ้างอ่ะอย่างใบนี้นะคุณผู้ชมใบนี้นี่ข้างผมเลยนี่นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะเป็นทรงอะไรครับ
ๆได้เลยค่ะ ฝั่งคุณพัดก่อนเลย
กระเป๋าค่ะ
เป็นกระทรงกระเป๋า
ใช่ค่ะ
แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาเอาไปใช้ทำอะไร
อ่าหิ้วของพวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยค่ะ
อาใช่ก็สำอางได้จ่าย
อ๋อเพราะว่าเป็น
กับชุดไทย
ตลาดได้
เป็นลักษณะเหมือนกล่องนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูอ่านี่นะฮะเป็น
ใช่ค่ะ
คุณพัดเปิดเปิดโชว์ด้านในหน่อย
กล่อง นี่นะครับเปิดมาอ่านี่
เครื่องสำอางที่ฉันจะใส่พอไหมคะคุณพิพัฒน์
นี่นะฮะใส่ได้
ใบใหญ่ก็นี่มีก็มีนะคะ
น่าใส่ได้นะเออโอ้
ใบใหญ่กันนี่มีค่ะ เราสามารถสั่งทำตามออเดอร์ได้
เห็นไหม ดิฉันชอบการสั่งตามออเดอร์ได้ของกลุ่ม
โอ้ยแล้วนี่เขามีห่วงแบบเนี้ยซื้อ
ใช่
ก็
ใช่
กุญแจอันเล็กๆเนาะ
ล็อกได้
ได้
สีทอง
ใช
ล็อกได้
ทองอะไรอย่าง
ใช่
่
ค่ะ
เงี้ยนะมาล็อกได้เลยนะคุณผู้ชมเนี่ยนะซื้อล็อกได้เลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วสีสันอุ้ยสวยงามและที่ที่สำคัญคือทนทาน
ใช่
ทนทาน
ใช้ได้นานแน่นอนฝั่งนู้นแล้วคุณพิพัฒน์
ใช่ อ่ะอันนี้
ตะกร้า
อันนี้เป็นเชือกมัดฟางครั้งแรกที่เรา
เชื่อมาฟาง
เชื่อ
ทำ
ครั้งแรกตะกร้าลูกแรกที่เขาทำ
อ๋ออุ้ยนี่คุณผู้ชมนี่ผมได้
นี่ไงที่เขาเล่าให้ฟัง
ถือใบประวัติศาสตร์นะฮะใบประวัติศาสตร์ที่พี่เขาบอกว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยฉันทำใบเดียวพอฉัน
ใบ
พอ
ไม่ทำต่อแล้วนี่คือใบประวัติศาสตร์เลยนะฮะแต่ใบนี้แหละนะครับที่สามารถสร้างเงินให้กลุ่มจนถึงปัจจุบันนี้ได้นะโอ้โหถึงมือสั่นเลย
และใบนี้ก็ไม่ขายด้วยค่ะ
ไม่
ไม่
เพราะว่า
ขายแต่ต้อง
ขายเป็นใบครู
เป็นของคุณแม่ค่ะ
ใบครู
โอ
อ๋อ
ทำให้
้
เพราะ
คุณแม่
เราต้องเก็บไว้นะเพราะทุกครั้งเราไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ได้
เก็บดีๆ
ใช่
จากใบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้ได้นะฮะอ่าโอเคนี่ครับสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
ฝั่งด้านนี้บ้างนะคะอดิฉันเอื้อมให้
ไอ้นี้จะมีคำพูดสามารถแกะ
เป็นตัวอักษรค่ะ
สอน
อ๋อนี่คุณผู้ชม
ยังไงคะอุ้ย
ให้กล้องให้กล้องจับนะฮะนี่
สามารถ เอ่อ
ถ้าอย่างนั้นก็สั่งเป็นชื่อได้
นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทำเป็นชื่อ
อ่าเด็กสารนี่
สินีนาฏอะไรอย่างเงี้ยพี่พัดอะไรอย่าง
ได้
ใช่
นี้
ค่ะข้างหลังนี้ก็จะ
ได้ค่ะ
โอ
เป็น
ก้ลุ่ม
ถักสาน
เวที
ภาษา
สตรีตำบล
บอกใครรักไม่ได้เลย
สตรี
วังวนค่ะ
งานนี้จริงๆเพราะมีชื่อติดอยู่
อ่าค่ะ ใช่ค่ะก็
อืม
จะถ้า
จะเป็นหนึ่งเดียว
ถ้าพิธีกรสั่งก็จะมีใบเดียวในโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ใช้เวลาทำนานไหมครับถ้าเกิดเราต้องออกแบบลายอย่างไงอะถ้าเกิดเป็นแบบต้องใส่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับยากไหมฮะ
ก็ต้อง ก็ต้องก็ยากเหมือนกันค่ะ
หนึ่งวัน
อันนี้ถือว่าเป็น
อืม
เพราะว่ามันจะแกะ
skill เหมือนกันนะ
ตัวอักษรทีละตัว
น่ะ
ใช
ค่ะ
โอ้โห
อืม่ใช่ค่ะ
สุดยอดนะถึงว่า
โอ้โห
ทำไมคุณครูบอกว่าเขามีฝีมือจริงๆกับกลุ่มนี้กับการถักทอถักสานเนี่ยนะ
ใช่ค่ะทักษะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะ กลุ่มต่ออ่าใบต่อไปก็น่าสนใจไม่แพ้กันคุณผู้ชม ดิฉันชอบดีไซน์อะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่
ดีไซน์คือดูดีมาก อันนี้ก็คือแบบร่วมสมัย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่ชุดอะไรก็หิ้วได้
ใบนี้ใบนี้ทางมหาลัยราชภัฏจะสั่งเข้าไปเยอะค่ะพวกอาจารย์เพราะว่า
ใช่
ใช่
เขาจะเอาไว้ใส่ไว้ในรถ
ใช
ใส่ขอ่งในรถค่ะ
อืม
คือมันสวยมาก
ครับผมเพราะเป็นลักษณะกล่องๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ แล้วลักษณะของกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ใบไหนทรงไหนที่ขายดีที่สุด
ก็ได้ทุกใบค่ะค่ะใช่
ได้ทุกใบทุกทรงเลยใช่ไหม
ขายดีทุกทรง
ค่ะ
โอ้โห
คิดว่าอะไรคือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราครับ
ความละเอียดค่ะ
ความละเอียดอ่ะจริงจริงเนี่ยเห็นด้านหน้านี่เลยนะครับคือแต่ละใบเนี่ยละเอียดมากนะฮะ
โอ้โห ใช่ จนคุณวิพัฒน์คิดว่าใช้เครื่องจักรทำหรือ
ใช่ค่ะ
ใช่นั่นน่ะสิ
เปล่า เขาละเอียดมากจริง
อ่า
มือค่ะมือทุกขั้นตอนเลย
อ่า
ๆโอ้โห และดีไซน์ของเขาคุณผู้ชมคิดดูไปเดินแบบผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหิ้วใบนี้คือสวยมาก
ใช่ค่ะ
และสีของเขา
สีทองค่ะ
สีทอง
ทองแบบทองรู้เรื่องอ่ะ
ใช่
ทราบว่ามีสีเงินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
แต่
อืม
ทำไม่ทัน
อ่าเดี๋ยวเห็น
ทำไม่ทัน
ออเดอร์เยอะไง
ออเดอร์เยอะค่ะ
คุณผู้ชมต้องออเดอร์นะ
ครับผม
เออ
สีเงินสี
อันนี้อันนี้
ก็มีคน
ทอง
จะมีรูปแบบหลายรูปทรงค่ะ
อืมอืมอืม
อ
อืมื
ม
เอางี้นะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราแล้วเนี่ยนะครับที่บอกว่ายังมีอีกหลากหลายรูปแบบเขาสามารถไปดูรูปแบบหรือไปติดตามที่ไหนอย่างไรกันได้เรามีหน้าร้านไหมหรือมีทางออนไลน์อย่างไรบ้างครับ
จะเป็นฟักทอง ก็ หน้าร้านนี้ไม่มีค่ะก็จะอยู่ที่กลุ่มเลยแต่ว่าถ้าออนไลน์ก็จะมีเอ่อเพจ
อ่า
Facebook ของกลุ่ม
ครับผม
กลุ่มถักสานสตรีตำบลวังวนค่ะ
อ่า Facebook กลุ่มนะครับกลุ่ม
แล้วก็ไลน์ช็อป
ถัก
เพจ
เพจนะครับชื่อว่า
เอ่อกลุ่มถักสาน
กลุ่มถักสาน
กลุ่มถักสานสตรีตำบลวังวน
สตรีตำบลวังวน
วังวนค่ะ
นะครับ
อำเภอเมืองใช่ไหมคะ
อำเภอพรหมพิรามค่ะ
พรหมพิราม
อำเภอพิราม
อ่า
อืม
search ไปได้นะครับ search ตามนี้ไปได้ ท่านทักไปถามได้เลยอ่าเนี่ยเนี่ยนะครับกล้องจับไปให้แล้วนะครับกล้องจับไปให้แล้วนะฮะ
แบบนี้เลยอ่า
search ไปได้สแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้นะครับเพื่อจะไปสอบถามเพิ่มเติมเนาะว่าตอนนี้มีรูปแบบไหนอย่างไรบ้างหมวกเนี่ยเห็นผมใส่ใหญ่ขนาดนี้อยากได้ใหญ่กว่านี้อีกถามเขาสั่ง
สั่งได้
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะฮะ
<laughs> แล้วถ้าสั่งอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอยากรู้ว่ากี่วันได้อะพี่ถ้าสั่งออ
อืม
หมวกเหรอคะ
เดอร์ไปแล้วอ่ะหมวกอะยกยกตัวอย่างหมวก
ถ้าหมวกใบนี้ก็จะประมาณสามวันค่ะ
สามวันได้โอ้แป๊บเดียว
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เป็นงานมือกระเป๋าก็สั่งได้
แต่ถ้าอย่างนี้ก็วันเดียว
โอ้โหแป๊บเดียวหรือไม่มีกิจกรรมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยสั่งเยอะๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อ่า อ่ะครับผม ครับ
งานบวชค่ะช่วงนี้งาน
ใช่ค่ะอันนี้งานบวชจะออก
อ๋องาน
บวชบวช
ดีมาก
บวช
งานออก
ค่ะ
ครับผมอ่ะทิ้งท้ายแล้วกันเนาะ
ทำเป็นแจกของชำร่วยค่ะได้ค่ะ
ให้แต่ละท่านได้ฝากกันแล้วกันครับถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวให้พี่บุญถึงก่อนค่ะ
คุณตู่เลยค่ะ <laughs> ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มตำบลวังวนด้วยนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แบบ ปานิดมาก
คุณตู่ค่ะ
ก็ขอฝากอาของดีของตำบลวังวนนะคะนอกจากจะมีลูกชิ้นแล้วนอกอายังมีผลิตภัณฑ์ถักสานที่เป็นขึ้นชื่อนะคะ
ค่ะ
ครับ
ของตำบลวังวน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่เกี่ยวกับลดปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพธนาคารนะคะที่มาที่เราได้รับรางวัลไปล่าสุดเนี่ยค่ะเป็นตำบลเข้มแข็งของ
อืม ครับ อ่า
ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดพิษณุโลกเพิ่งได้รับรางวัลมาเมื่อที่
ครับ
ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของตำบลวังวนไว้ด้วยนะคะ
อ่า
สนับสนุนกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับผมวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณ
ค่
เอา
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะนาง
ขอบคุณครับ
ะ
แบบกิตติมศักดิ์ของเรา
เจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด แต่ดูสิ โอ้โห สดใสแข็งแรง เพราะว่าทำผลิตภัณฑ์ดีๆ จิตใจก็เลยดีนะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะ พวกเราทั้ง ห้า คนพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ